จาน
ครับ
ตามคำสั่งข้างบนสั่งเดียว ถ้าหน้าฝนเนี่ยเตรียมสไลด์ตูดลงเลยเนี่ย ต้องทำทางเดิน ไม้ไผ่ทำเป็นเหมือนที่เช็คเอาที่เหนือทำนู้นนะ เอาอาจารย์เอา ที เอ็น ที สัก สามสี่ปอนด์สักสองก้อนดิ เอ้ยขูดอย่างนี
มีประตู มันเป็นอย่างนี้เหรอ
้ไปขูดทำไม
อ่ะแล้วไหนบอกว่าอยู่ไกลไง
ทำไมอ่ะ
ก็นี่แหละก็สามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตร อ่ะไป แล้ว พอดีอ่ะครบครบขาพอดีอ่ะ ฮะ ดีนะลงไฟครบขาพอดี
เออพี่ไหนนะ
เนี่ย กูต่ำไปนะเนี่ย เอาเข้าตัวเองเขาวัดใช่ไหมแล้วคนอื่นนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ชนเลยนะเนี่ย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ๋อแค่คนเดียววิ่งคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่เสร็จ
อ๋อนี่ต้องทำอันนี้สร้างนะ
พี่หน่อย
ตรงนี้นะ
ฮะ
คือมันมันไอ้นี่
ต้องกว้างหน่อยรอบไม้ตี
ดูนี่ดิ
ตีรอบเนี่ย
ไม้ไม่มีก็เลยต้องทำซอยเล็กๆหน่อย
นี่มันพยายาม
ไม่ไม่ไผ่ไง
แต่ไม่ให้แต่ไม่ให้กว้างเกินเนี่ย
แล้วนี่ห้องอะไรนะส้วม
ต้องทดสอบเลย
ไม่ส้วมเหรอ
ทางเดินทางเดินฮะ
เอา
ไม่ได้ทำสุขาอยู่บนไหน
นี่ศึกษากันที่บ้านนะใกล้ๆ
ไม่ใช่อ๋ออันนี้ที่นอน
บ้านเพื่อน
โหพี่หน่อย
นะโมพุทธายะ
นอนผมผมนอนอยู่เนี่ย ฮะ มีเพชรเนี่ยระดับเพชรทั้งนั้นแหละ
ประดับเพชร
ใช่ <laughs> แนวเริ่มทำ ซอยที่สอง
ครับ
ก็เริ่มจะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ทำเป็นห้อง ยาง
เนี่ยยัง
นี่ก็ยางไม้
ดูหน่อย
เนี่ยขุดได้วันละเมตรเนี่ย
อันนี้นี่อันนี้เพิ่งขุดได้ตรงนี้ อ๋อขุด ขุดช้าจัง
โอ้ ต้องมาอาทิตย์ก็ขุดเร็วไง
ดูได้ไหมอ่ะตรงนี้ดูได้ไหม
แล้ว อย่าขุดช้า
จะได้วันละสองลูกบาศก์ สองลูกบาศก์เมตรนี่ก็
ช้าจังเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ขุดช้ามาก ดินหมูหมูอะไรไหม
เฮ้ยมันไอ้นี่
มีหมูใช่ไหม
เออถ้าเจอไหสักสองสามไหอย่าลืมไปเปิดที่นู่นนะ
อ๋อ หายหาย
อันนี้มันร่วงมาตลอดเลยใช่ไหม
หายหายพังไง
ร่วงดิ มันยังไม่ได้ฉาบเด็ด ฉาบฉาบ เนื้อขุดแยกซอยเข้าไปอีก
แล้วนี่อะไรที่อะไร ไม้พุทธรูป
เออทำแบบนู้นแหละ
ปองมันไปไหนปองเปลียวมันอ่ะ
ทำทีละทำทีละซอย
เคยเห็นแย้ใช่ไหมที่บอกอ่ะเห็นแย้ใช่ไหมเห็นตุ่นเห็นแย้ใช่ไหม
ฮะ ใช่
รูมันอยู่ตรงไหนอะทำรูไม่ดี
รูยังไม่ได้ทำ
เหรอ
ยังขุดไปเรียบร้อยเลย ไม่อึดอัดนะเนี่ยอยู่ที่มันมีลม
เดี๋ยวแบ่งไว้ให้กิน
อะไรอ่ะ
โอ้เสบียงเนาะอาจารย์เนาะ
ระเบียงระเบียง
อาจารย์แท้
เออมาผมไม่อดหรอกเรื่องอะไรจะอด กินน้ำห้วยไม่อิ่ม
เดี๋ยวขุดให้ลึกก่อนแล้วถึงจะไปทำรูออกทางโน้นมันก็จะดูด
ทำสองปล่องนะ
ไปนี้ทั้งหมด
ทำสองปล่องนะ
อ่า จะเจาะขึ้นข้างบน
ทำสองปล่องนะ
นี่มันดูดจากปาก ปากอุโมงค์
ทำสองปล่องนะ
แล้วกะให้ขุดทะลุดูเลยนะโอ้โห ใจคอ เอาน้ำที่ น้ำดอย เย็นไม่กิน
ไม่เอาน้ำดอย
อยู่แล้วต้องมา
โอเค เป็นหินเกล็ดจ้ะ
ครับ
หินเกล็ด ไม่ใช่พระธาตุ หินเกล็ด
ทำห้อง
ก็โอเค
เก็บน้ำ เก็บอะไร
แต่ถ้าหน้าฝนตรงนี้พังหมดอาจารย์ ถ้าเหนือไม่สร้างตรงนี้นะเหนือ
นี่จะได้สักกี่คน
เหนือ
ฮะ
ถ้าไม่สร้างตรงนี้นะ